สวัสดีค่ะ มัด Anonymuch นะคะ วันนี้ก็จะมาทำเป็น TAG video นะคะ ที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีใคร แท็กเรามา <laughs> แต่ว่าเราก็อยากจะทำนะคะ วันนี้ก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะทำอะไรระหว่างแบบเป็นfavorite วิดีโอของปี 2012 กับ TAG video หนึ่งที่มัดชอบมากๆเลยก็คือ 10 products I would repurchase นะคะ ก็เป็น ของ 10 สิ่งที่ซื้อใช้ซ้ำๆในปีนี้ ก็เลยคิดว่านั่นแหละ เราก็รวมมัน <laughs> เป็นอย่างเดียวเลยดีกว่านะคะ ก็เป็น 10 products นะคะที่แบบ repurchase ในปี 2012 นี้นะคะ ก็ list มาทั้งหมด 10 สิ่งใช่ไหม เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ จริงๆมาดูวิดีโอเนี้ยของพี่ๆยูทูบเบอร์แล้วก็บล็อกเกอร์หลายๆท่านเลยนะคะ ก็จะดูทั้งของพี่ป๋อมนะคะ เลอป๋อม ดูป้าพิมพ์ ดูพี่แนนคุณสวยจังนะคะ ก็ดูหลายคนแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยเป็นพี่โมเมเขาทำเป็น 10 สิ่งที่ต้องซื้อซ้ำๆก็เลยทำบ้างนะคะ <coughs> อย่างแรกเลยขออนุญาตไล่จาก clean ขั้นตอนการ clean บำรุงแล้วก็ไปที่ makeup นะคะ ขอเริ่มจาก clean ก่อน อันแรกเลยเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ของ Botanics นั่นเองค่ะ ตัวนี้คือ Botanics นะคะ Soothing Eye Makeup Remover ตัวนี้ก็จะเป็น ลักษณะ ข้างบนเป็นน้ำใสๆ แล้วข้างล่างก็เป็นสีเขียวๆ เวลาใช้ก็เขย่ารวมกันมันจะคล้ายๆกับพวก Maybelline Eye Makeup Remover อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเอาไว้ เทใส่สำลีแล้วก็เช็ด Eye Makeup นะคะ ซึ่งมัดก็เป็นคนที่แบบชอบแต่งตาแล้วก็ชอบทาปากสีๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามีอันเนี้ยมันช่วยให้เช็ดออกได้ง่าย แล้วก็มันดีมากตอนที่มันแบบซื้อ1แถม1อ่ะ <laughs> มันก็ใช้มาเรื่อยๆ อันนี้คิดว่าน่าจะเกิน10 ขวดแล้วนะคะ ทีนี้หมดไปอย่างที่2นะคะที่ซื้อซ้ำๆเลยเนี่ยก็คือเจลล้างหน้านั่นเอง อันนี้เป็นของ Neutrogena นะคะ Liquid Neutrogena Pure Mild Facial Cleanser ตัวนี้ก็นี่ ใช้หมดไป หลายขวดแล้วเหมือนกัน อันนี้คิดว่าน่าจะประมาณ 5 ขวดแล้วนะ ในปีนี้ก็มันจะเป็นเหมือนกับว่า เจลล้างหน้าที่แบบ อ่อนโยนนะคะ แล้วก็ล้างแล้วสะอาด แต่ว่าไม่ได้ตึงแบบเอียดๆบนหน้า ก็เลยชอบ แล้วก็ถูกด้วย100 กว่าบาทเอง นะคะ อันนี้ต่อไปเป็นสกินแคร์ค่ะ คือสกินแคร์ปีนี้เนี่ยมาใช้สกินแคร์หลายอย่างมากๆ ก็มีทั้งลองสิ่งใหม่ๆ มีทั้งอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ซื้อใช้ตลอดและคิดว่าจะซื้อต่อไปก็คือ Hadalabo <laughs> อันนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะใช้อยู่เหมือนกันนะคะ น่าจะรู้จักทุกคนเนาะสาวๆจีบัน แล้วก็ สาวๆในแฟนเพจในทุกที่เลย อันนี้ก็คือ Hadalabo นะคะ Super Hyaluronic Acid Moisturizing Lotion อันนี้ก็มีไซส์เล็กด้วยสำหรับเวลาพกพาเดินทางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบใสๆ เวลามาใช้มันก็จะแบบ ล้างหน้าอะไรเรียบร้อยก็จะหยดอันเนี้ยลงมือแล้วก็โปะโปะ ถ้าเป็นใน TVC ของเขาเนี่ยเขาจะแบบเรียกว่าน้ำตบหน้า ตบแรงๆ แต่ว่ามันเองจะคลึงๆแบบ อ่างๆไปบนหน้าแล้วมันก็จะหนึบๆชุ่มชื้นดี คือมันเป็นคนผิวผสมมัน T-zone แต่ว่า U-zone แห้งมาก ก็คือบางทีก็ผิวขาดน้ำก็แบบ มีอาการแบบลอกบ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยทีเดียว แล้วก็ราคาไม่แพงมากด้วยนะคะ ทีนี้สิ่งต่อไปจะเริ่มมาอยู่ในหมวดของ makeup กันบ้างแล้วนะคะ ก็ สิ่งแรกเลยที่คิดว่าจะซื้อต่อไปจนกว่ามันจะเลิกผลิตกันไปข้างหนึ่งเลย อันนี้ก็คือ MAC นะคะ Studio Finish Concealer อันนี้มาใช้เบอร์ คือมาจะใช้ได้ทั้ง NC 35 แล้วก็ NC 42 อันนี้เป็น 42 นะคะ ใช้จนโหวขนาดนี้แล้ว คือตอนแรกที่ซื้อมาคิดว่ามันจะใช้ได้ไม่นาน จริงๆนี่ก็แบบ เกือบปีเป็นปีเหมือนกันนะที่ใช้ได้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่า เดี๋ยวคงจะซื้อต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหาอะไรที่ไม่ดีเท่านี้ เอ๊ะ หาอะไรที่ดีไม่ได้เท่านี้ เอ๊ะ หาอะไรที่ดีกว่านี้ หาอะไรที่ดีกว่านี้แล้วค่อยแบบเปลี่ยน แต่ว่าเนี้ยใช่อะมันใช่ มันปิดอยู่ คือส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าแห้งไปใช่ไหมคะ ถ้าจะปิดใต้ตาอะไรเงี้ย แต่ว่ามัดเองอะปิดได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราลงไอครีมก่อน สิ่งต่อไปเป็นสิ่งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูโพย <laughs> เรามีสิ่งที่5แล้วค่ะ อันนี้ก็คือบรอนเซอร์ อันนี้คิดว่าหลายคนน่าจะเป็น must have เหมือนกันก็คือ TheBalm Bahama Mama นะคะ สีมันจะค่อน <laughs> สีมันจะค่อนข้างเข้มนิดนึง ก็มันจะเหมาะกับคนที่ผิวแทนนะคะ ผิวแบบ NC 35 NC 42 อะไรเงี้ยขึ้นไป คนที่ผิวขาวมากๆคิดว่าน่าจะเข้มไปนะคะ แต่ว่าสำหรับมันเนี่ย มันใช่ ซื้อต่อแน่นอน ต่อไปนะคะ สิ่งต่อไปเป็น อายไลเนอร์ค่ะ จะมีทั้ง2แบบเลย เริ่มที่แบบดินสอก่อนนะคะ อันนี้เป็น Maybelline ทั้งคู่เลยนะคะ แบบดินสออันนี้เป็น Master Liner จาก Maybelline นะคะ มันก็มีทั้งสีดำแล้วก็สีขาว เหตุผลที่ชอบก็คือ มาใช้ พวกเนี้ยแบบที่เป็น crayon หรือเป็นแบบ auto อย่างเงี้ย มาหลายแบรนด์แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่เจอแบรนด์ที่แบบไม่แพนด้าหรือว่าแพนด้าน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าง Intuit อย่างอะไรที่เขาใช้กันดีๆนะมาใช้เองก็แพนด้า ก็เลยมาลองอันเนี้ยมันรู้สึกตอนนั้นมันลดอยู่เหลือ100กว่าบาทก็เลยซื้อมาปรากฏว่าใช้ดีมากอันนี้ก็ใช้มาประมาณ3อันแล้วนะคะ ก็เป็นแบบลูกรักลูกเลิฟมันชอบใช้สีดำนะคะสีขาวจะไม่ค่อยได้ใช้ก็เขียนขอบตา ไม่เลอะเลิศถูกและดี ต่อไปก็เป็น Maybelline เหมือนกันค่ะจริงๆมันเป็นสาวก Maybelline นะก็ อันนี้คือ Hyper Sharp Liner นะคะเป็นอายไลเนอร์ แบบนี้แบบหัวเมจิกที่แบบ เส้นเล็กอันนี้มันใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนอันใหม่นะคะยังไม่ได้แกะ ก็หัวเล็กดีแล้วก็เขียนง่ายแล้วก็ติดทนและ เลิศมาก อันนี้200กว่าบาทถึง300กว่าบาทแล้วแต่ช่วงที่เขาลดนะคะ ก็นั่นแหละ สาวกอายไลเนอร์ Maybelline มากโอ้ตายละลิ้นพันกัน ต่อไปเป็นลิปสติกค่ะ ลิปสติกเริ่มจาก นี่ ความบ้าคลั่ง อันนี้ชอบจริง มีอุ้ยตายถือยังไง ปึ๊บ มันจะหกลงมาไหม นี่คือ MAC นะคะ MAC lipstick ก็ ชอบ มาสำรวจมาแล้วว่าปีนี้มาซื้อลิปสติกมาหลายยี่ห้อแต่ยี่ห้อที่ คิดว่าจะซื้อใช้ซ้ำ ต่อไปก็คือ MAC นะคะเพราะว่ามัน ดีอะมันเนื้อดีกลิ่นดี formula ดีทุกอย่าง เลิศราคาก็ดีจริงๆราคาก็แอบแพงนิดนึงแต่ว่าก็ใช้ได้นานนะคะก็เลยโอเคสีที่ชอบที่สุดของปีนี้เลยนะ แต่ว่าคิดว่าอันนี้คงซื้อไม่ได้แล้วเพราะว่ามัน limited อันนี้เคยทำรีวิวเอาไว้แล้วนะคะก็ไปหาดูได้อันนี้คือ MAC Nicki นะคะ Viva Glam Nicki Minaj นั่นเอง ชอบมาก เลิศนะคะแต่ว่าจริงๆอ่ะเนื้อที่ชอบที่สุดคือ Amplify นะ มันจะแบบมันจะนิ่มอ่ะ เนี่ย ใช้จนหมดเหลือกุดแล้วอะ Amplify เนื้อดีมากนะคะแต่ว่าเนื้อ matte จะแห้งไปนิดนึง เป็นลิปอยู่เหมือนกันแต่นี้เป็น lip liner และอันต่อไปสิ่งที่9อันนี้ถ้าเกิดใครดู How to ที่แล้วจะเห็นมาใช้อันนี้นะคะแทนลิปสติกเลยมันคือ lip liner ของ Essence นะคะ สีแบบ มันคือสีแรงลิปมันคือสีแดงที่เกิดมาเพื่อฉัน ประมาณนั้น สีมันเลิศมากแล้วมันเข้ากับคนผิวแบบผิวแทนผิวเข้มนะคะ เลิศติดทนอันนี้เนี่ยมันเหนือความคาดหมายมากเพราะว่ามัน ราคาไม่ถึง100อะ50กว่าบาทหรือยังไงจำไม่ได้แล้วอันนี้มาซื้อคือไม่ได้ตั้งใจซื้อด้วยตอนนั้นนะ จอดรถที่อเวนิว ที่อเวนิวตรง เกษตรนวมินทร์นะคะ แล้วทีนี้แบบจอดรถนานไม่ได้แต้มบัตรอะไรเงี้ย ก็เลยเข้าไปในวิลล่าเพื่อจะหาซื้อของจะได้แต้มบัตร แล้วก็ไปเห็นอันเนี้ยก็เลยซื้อมาเพราะว่าตัวเองชอบทาลิปสติกสีแดง แต่ว่ายังไม่เคยมี lip liner เลย ก็เลยลองปรากฏว่า เฮ้ย ซื้อต่อแน่นอน เลิศถูกมากๆและดีมากๆนะคะ ติดทน และสิ่งสุดท้ายสำหรับปีนี้นะคะ ก็ อย่างที่เห็นนะ ติดขนตาปลอม ก็ต้องมีกาวติดขนตาปลอมใช่ไหม แต่ว่าปีนี้เนี่ยลองมาหลายอย่าง ลองทั้งชูเอมูระที่เขาชอบใช้กัน ลองทั้ง BSC ปนัดดา ทั้ง BSC ธรรมดา <laughs> ทั้งทุกอย่าง แล้วก็มาจบลงเอยที่ MTI นะคะ อันนี้คือ MTI Eye Putty นะคะ เป็น กาวติดขนตาสีขาว ที่มันเลิศมาก มันจะเป็นหัวแปรงเหมือนกับของ BSC เลย เป็นหัวแปรงแบบอย่างเงี้ย เหมือนอายไลเนอร์ อย่าเขียนผิดนะ อันนี้รู้สึกมันจะมีกาวที่เป็นสีดำด้วย แต่ว่ามัดเองมาชอบใช้สีขาว มากกว่านะคะ เพราะว่าชอบแบบติดเลยอะไรเงี้ย บางทีเป็นสีดำแล้วมันก็เป็นเลอะขอบๆตรงอื่น วุ่นวายต้องมานั่งเช็ดใหม่ นะคะ อันนี้ก็เลย ชอบมาก ติดทนติดดีทั้งวันอยู่ ราคาไม่แพงเลิศ สังเกตว่าทุกอย่างจะไม่ใช่ของราคาแพงเลยนะคะ ที่เอามารีวิว เพราะว่า นั่นแหละมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราชอบเนาะ โอเค หมดไปแล้วสำหรับ 10 สิ่งนะคะ ที่เป็น 10 products I would repurchase of 2012 นะคะ ก็เป็น Review of the Year ไปเลยแล้วกันรวมๆนะคะ ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เพื่อนๆที่แบบอันไหนมีอะไรชอบเหมือนกัน หรือว่า ลองอันนั้นอันนู้นสิอะไรเงี้ยก็แนะนำได้นะคะ ก็คอมเมนต์ลงมาใน YouTube ในจีบันใน ไหนก็ได้ <laughs> ที่เห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดอยากจะพูดคุยกันเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถจะคอมเมนต์ได้ แล้วก็ตามไปที่ www.facebook.com นะคะ /anonymuchfanpage ก็ได้เหมือนกัน ที่นั่นเราจะคุยกันอย่างสนุกสนานนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ วันนี้ก็หมดไปแล้วสำหรับรีวิวนะคะ แล้วก็ เหมือนเป็น TAG video ที่อยากทำขึ้นมาเนาะ คิดว่าเป็นคลิปที่แบบ น่าจะ ถูกใจใครที่แบบชอบดูรีวิวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย